นี่นะ
ครับ
คุณนั่นแหละที่ดันผมไม่ใช่ผมดันคุณ
ฝั่งทำน้ำนี่เห็นเรือเป็ดหรืออะไรมาบ้างหรือยังครับ ยังไม่เห็นเรือ เป็ดขอบคุณนะครับ
I didn't see any duck boat for now. Okay.
Push again. Let's talk to
รถไปแล้ว
เอกชัย I don't know what is mean.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
คุณน่ะดันผม คุณดันผม
I don't know what is happening. What is
ล่าสุดนะครับที่ก่อน คุณรังสิมันต์โรมได้เข้าไปคุยกับพันตำรวจเอก
หมายฮะ กฎหมาย นะฮะ มันยังเป็นกฎหมายอยู่ ขั้นตอนการปฏิบัติผมมั่นใจผู้บังคับบัญชา ว่าท่านคงก็เนี่ยแต่ถามว่าอย่างน้องๆเราก็เตือนเจอหน้าเราก็คุยกันเราไม่ได้ว่าอยากจะไปนี่เขา ครับ ก็ ถ้าขอเหตุการณ์เพื่อไปลองครับ ผมก็ต้อง ที่แกไปไหนเราไม่รู้แกไปเจรจาให้เขา
แกน้ำตา
เขามาฝั่งนู้นหรือเปล่าเขาไม่เดิน
พี่จ๋าไปฝั่งนู้น
คนที่คุยกับ พี่ปิยะค่ะ ใช่เพื่อน
ผมว่า
เข้าหนึ่ง
แสดงว่าไม่โกรธเยอะนะ
คอยดูสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวค่ำนี้จะเป็นยังไง แล้วอยู่ในเดิมได้หรือไม่ นะครับ หลายคนเป็นห่วงนะครับทางบ้านว่ามีการยกเลิกสัญญาณแล้วหรือยัง ยังนะครับ ยังนะครับ ดูเป็นคอย ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เรามี
ต้องไปถามประธานชวนครับ เรื่องนี้ต้องไปถามประธานชวน
บอกแล้วว่าต้องคุยกับประธานชวน ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าประธานชวนสั่งมาเนี่ย
ไม่เกี่ยว
พี่สามารถให้พี่น้องเข้ามาได้
ไม่ทราบตรงนี้ผมไม่ทราบตรงนี้ ผมไม่ทราบตรงนี้ คือ ส่วนก็ต้องไปถามในรัฐสภาต้องไปถามประธานนะ
แกดูที่เอาน้ำมาเปิด
ถ้าปล่อยยางลม
อยู่เขตไหนเนี่ย ผมจะบอกญาติผมเลือกสมัยหน้าเราให้เป็นรัฐบาล แล้วผมจะไปทัวร์เลยเวลาว่าใช่ไหม เวลาคนอื่นเข้ามา
พี่เจี๊ยบอยู่นี่พี่เจี๊ยบอยู่นี่
ผมเนี่ย15 ปีใช่ไหมเป็น ยุคนี้ฝั่งก้าวไกลมาผมยุคก่อนประชาธิปัตย์ ผมก็มาอยู่ ผม15 ปี ตำรวจ
กันไม่ดิ ไปนี่ไปนี่ กันเล็กกันไว้
อันนี้ทำไมเขาจะเอาภาพบรรยากาศที่มันต่างแต่แรก
พี่เท่าครับพี่เท่าครับฝาก ทิ้งเลย
ตอนสมัยเหลืองเขาก็ไม่พอใจว่าตำรวจใช้แก๊ส
เข้าไปในสภา เข้าไปคุยเข้าไปตกลงกันกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งประธานรัฐสภาก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังจะปรึกษากับท่านชวน
40-50 เมตรได้นะคะคือทั้งหมดเนี่ยถอยร่น มา
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีข้อสรุปจากทางรัฐสภา
ให้อยู่ได้ใกล้ที่สุดก็คือตรง
ก็ตอนเสนอไปเสร็จแล้วก็เดินออกมาก็เลยยังไม่ทราบว่าท่านไปปรึกษากันอย่างไร
แต่ว่าเรายังสามารถมอง
แต่คิดว่าถ้าเกิดมีการเชิญตัวแทนของม็อบทุกฝ่ายแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปพูดก็อาจจะเจรจายืดหยุ่นกันได้นะคะว่าระยะ 50 เมตรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยืดหยุ่นกันได้ นะคะอย่างน้อยก็ ให้สภาซึ่งนั่งประชุมกันแอร์เย็นๆในห้องนั่นน่ะ อย่างน้อยก็ต้องรู้ร้อนรู้หนาวว่าข้างหน้ารัฐสภาของเรานะมีประชาชน ที่กำลังได้รับบาดเจ็บฉีดน้ำอีกแล้วเห็นไหมคะ อย่างนั้นนะคะไม่รู้กี่สิบรอบแล้วนะคะ แล้วก็มีการเติมรถน้ำเข้ามาด้วยเราคงจะนั่งประชุมกันในห้องแอร์เย็นๆโดย ไม่แยแสไม่รู้ร้อนรู้หนาวมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
งั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการจากทางสภากับทางตำรวจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ได้แต่เสนอไปนะคะแล้วท่านประธานก็ไม่ได้ไม่ให้ตำรวจสภาออกมายุ่งเกี่ยว แล้วเมื่อเช้านี้ที่ได้ยืนขึ้นหารือกับท่านประธานก่อนจะเปิดประชุมเป็นทางการว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะ มีเครื่องขยายเสียงหรือว่าส่งเสียงการประชุมในสภาออกมาให้ม็อบข้างนอกได้ยิน
หมอเอก หมอเอกพี่วิโรจน์
อยู่ด้วย
ตรงนี้ใครอยู่
หมอเอกพี่วิโรจน์แล้วก็พี่ยิม
อ่า
พี่ไหม
พี่ไหม
พี่แต่ว่า
ตอนนี้อยู่ฝั่งนี้มิ้นไปนู่นใช่ไหม
ไม่หรอก
อ้าวโดนด่าเหรอ
ไม่อยากรับใช้อะไรแบบนี้
เฮ้ยใช่เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ
ยอมเงินเดือนหมื่นให้
เออ มันเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเคโอเค ไปเดี๋ยวอยู่กับพี่เบนอยู่กับพี่เล็กอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบด้วย
โลมก็อยู่นู่น
โลม มิ้นเดินผ่านเสื้อเหลืองโดนด่าชังชาติอ่ะ ก็ให้เข้า
เรื่องจริง
ไม่ใช่ว่าผมขอที่อะไรในมุมผมมอง ตัวสส เพราะว่าตัวผู้ปฏิบัติมันไม่มีใครอยาก
เป็นเรียกถูกไหม เป็นเรียกร้องเฉยจะให้พี่เลื่อนเป็นรองผู้บังคับบัญชาการแล้วค่ะ
ไม่ต้องว่าสมัยนี้ก็แล้วสัญญากับ
มีคนมาแล้วนะคะ เข้าไปแล้ว เข้ามาใส่
เข้าหรือออก
เข้า6 โมงเช้าเลย
ที่ครับรถไปอยู่
มันรวมอยู่ตรงนั้น
เราไม่รู้หรอ
ตอนนี้เดินกลับ
เขาคุย
ถ้าประมาณ100
ก็ตอนนี้พยายามที่จะ
ตามหลักการสัดส่วนของโรงพยาบาลกับ
พร้อม
ไม่ใช่ตามหลักการ
ก็ ตามปกติอยู่แล้ว
ไม่ปกติต้องตอบจำนวนแท็กซี่เท่าไหร่
ไม่นะครับมันไม่มี หลักการ ผมเรียนมา
ผมก็เรียนนะผมเป็นหมอนะ
ตาคะตาแป๊บนึงตานิดเดียว คือตอนนี้
คือ
แต่ว่าอย่างนี้ค่ะจริงๆมันมีพื้นที่สภาที่เป็นลาน
เสร็จยัง แล้ว พัดไปนู่นนะ เหรอ พี่ทีมอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
สื่อครับ
ไม่เป็นไรพี่
เป็นสื่อของพรรคครับสื่อของพรรค
ไม่เขาอยู่แค่นี้พออยู่แนวรั้วพอครับ
ผมว่า
100 เมตรปึ๊บตั้งแนวเหมือนเดิมปึ๊บก็อยู่
เป็นทีมงานของ
สอบถามเพิ่มเติมค่ะอย่างในการชุมนุมที่แล้วอะค่ะที่ผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ตรงนั้นก็ละเมิดกฎหมายไงแต่ว่าคือถ้าเมื่อละเมิดกฎหมายเนี่ยคือ ด้วยในสถานการณ์ด้วยการข่าวหรือด้วยอะไรด้วยโดยทั่วไปเนี่ย เราก็จะอนุโลมให้อย่างถึงที่สุด แต่บางครั้งที่ด้วยสถานการณ์บางอย่างเราไม่สามารถอนุโลมได้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
นิดเดียวได้ไหมพี่ปิยะโทษที
ได้พี่
เป็นสสด้วยกัน
ครับ
ผมคุยกับนหนึ่ง
ครับ
นหนึ่งเขารับปากว่าเดี๋ยวเขาจะคุยพี่โทรหานหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ตอนนี้เลย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยข้างใน นั่งอยู่
โอ้มันข้างใน
นั่นเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปข้างในเนี่ย
ไม่เป็นไรขอบคุณพี่ตามากค่ะ
ได้ก็คือตรงนี้คือถ้า
เราขอย้ำนะคะว่าเราอยากให้ยุติการฉีดน้ำหรือว่าการ
ได้คือตอนนี้คือถ้าแกนนำหรือว่าทางนั่นยืนยันว่าจะหยุดการดำเนินการต่างๆแล้วก็
ทีนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ตาเราอาจจะต้องขอไปเจรจาเนี่ยพี่ถ้าไปเจรจาพี่อาจจะต้อง
ไม่เจรจา
ฉีดน้ำก่อน
ทางโทรศัพท์ทางอะไรแกนนำโตโต้ก็ไม่ใช่คุยกับโตโต้อยู่เลย
เบนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวพี่แต่ถ้าจะให้เจรจา
มันมีแกนนำอยู่แล้วไงคุยกับโตโต้
เฮ้ย แต่เขาเดินไปไม่ได้เลยพี่
ไม่คุยโตโต้โตโต้รับโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย เออได้อยู่แล้วล่ะ
ไปเถอะพี่เดินก่อน
นะ
พี่ไปคุยก่อนก็ได้ค่ะ พี่ตาเหมือนเป็นอะไรวะรองผู้บังคับบัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ
อืมใช่เหรอ
อ๋อโทษทีรองผบชน
เดี๋ยวพูด
ค่ะก็ เลยไหมคะเมื่อสักครู่ได้มีการเจรจากับทางรองผบชนนะคะคุณปิยะตะวิชัยนะคะว่าต้องอยากให้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยุติความรุนแรงครั้งนี้ก่อนโดยการหยุดฉีดน้ำแล้วก็หยุดยิงนะคะแก๊สน้ำตาก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ลด เหตุการณ์แล้วก็ลดในเรื่องของความร้อนแรงของสถานการณ์ด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะต้องคุยกับน.1 ก่อนนะคะแล้วก็มีผบ.ที่อยู่พื้นที่ที่ต้องพูดคุยคือมีหลายหน่วยมากที่อยู่ที่นี่นะตอนนี้นะคะก็เลยอาจจะต้องหารือกันนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยได้หารือกับทางประธานรัฐสภาด้วยในการที่จะเข้ามาเจรจาเรื่องนี้เพื่อหาทางที่จะ สงบเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ ไม่เข้าเด็ก ไม่ได้เข้าคุยแล้วเมื่อกี้เนี้ย ใครจะ ก็เนี่ยเมื่อกี้เนี้ยเขาเป็นผู้บังคับบัญชา ไปคุยกับน.1แล้วอ่ะ คนที่ผู้ชาย
พี่มาด้วยกัน มาด้วยกันออกไลฟ์
ยืนขนาด
ไม่ช่วยกันพูดอ่ะช่วยกันพูดพี่ก็เจรจา
ให้คุณ เราก็เจรจาเมื่อกี้เราไลฟ์ไปแล้วบอกไปแล้ว
ออกไปแล้วนะ ก็เมื่อกี้ก็พยายามคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่าการใช้แก๊สน้ำตานะครับการฉีดน้ำนะครับเป็นไปตามหลักสากล
ว่า
ผมก็บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าถ้าเป็นหลักสากลจริงเนี่ย ภาพข่าวมันไม่ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับทางผู้ชุมนุมเนี่ยแค่ลำพังเขาตัดรั้วตัดอะไรเนี่ยไม่สมแก่เหตุแก่ผลในการที่จะไปฉีดน้ำเพราะมันอันตรายต่อชีวิตและร่างกายได้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่บริสุทธิ์ใจนะครับผมก็ขอไปว่าถ้างั้นเนี่ยให้ผมไปดูด้วยตาได้ไหมผมเป็นฝ่ายตรวจสอบผมก็ขอเห็นกับตาแล้วผมก็อยู่ในกรรมาธิการที่ทำหน้าที่ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงก็จงให้พวกเราในฐานะของฝ่ายตรวจสอบเนี่ยได้เห็น ซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานกันแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับจนถึงตอนนี้ผมก็กังวลเพราะผมเห็นเนี่ย มีการฉีด
คือ
เป็นแก๊สน้ำตา
คือมันย้อนแย้งมากเลยนะโลพูดบอกไม่มีอะไรแต่ด้านหลังนี้ฉีดกันอยู่นะ
คือถ้าสมมุติเราไม่เห็นภาพตรงหน้าที่มีการฉีดน้ำตลอดเวลามีการยิงแก๊สน้ำตาตลอดเวลาเนี่ยผมอาจจะเชื่อแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยข้อเท็จจริงที่เราได้รับเนี่ยผมพูดได้เลยว่าฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่สมกับในเรื่องของมาตรฐานสิทธิมนุษยชนนะครับก็ยืนยันแบบนั้นนี่ก็พยายามหาทางเจรจาอยู่จริงๆทางพวกเราก็อยากจะเป็นตัวกลางนะครับมาหาทางคุยกันนะครับผมยังเชื่อนะครับว่าผู้ชุมนุมเนี่ยไม่บุกเข้ารัฐสภาเพราะเขาบุกเมื่อไหร่เนี่ย ทางการเมืองเขาก็เสีย ดังนั้นเนี่ย จะใช้ความรุนแรงแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหม
ก็จริงๆแล้วเราก็คิดว่า ไม่ควรที่จะฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็
เดี๋ยวค่อยว่ากันแค่นี้ก่อน
ยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมด้วยเพราะอย่างที่โรมบอกอะค่ะก็คือว่าการกระทำอะเวลาคือผู้ชุมนุมตัดรั้วลวดหนามอะไรแบบนี้ค่ะมันก็คือการฉีดน้ำหรือว่าการเขวี้ยงแก๊สน้ำตาเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดทำให้อันตรายต่อผู้ชุมนุมได้อะ
คือผมยืนยันว่าถ้าไม่มีการขวางผู้ชุมนุมนะฮะการตัดรั้วลวดหนามเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น แล้วผมก็เชื่อเขาไม่ฝ่ารอบที่แล้วเขาก็ไม่ฝ่านะครับขนาดบุกไปทำเนียบไม่มีกองกำลังอะไรเฝ้าเลยเขาก็ยังไม่ยึด ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า คือเราทำกับเขาราวกับว่า เราคิดว่านี่คือศัตรูของประเทศนะครับแล้วเราจะใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนกับน้องๆนิสิตนักศึกษายังไงก็ได้ ความรุนแรงภายใต้กฎหมายไม่ใช่กฎหมาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราเชื่อว่ารัฐสภาค่ะเป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนนะคะเงินที่นำมาใช้สร้างรัฐสภาก็คือเป็นเงินภาษีจากพี่น้องประชาชนนะคะเขามีสิทธิ์ที่จะติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐสภาดังนั้นเนี่ยพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน้ารัฐสภาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนซึ่ง เขาน่าจะต้องเข้ามาติดตามการทำงานได้ของพวกเราได้ด้วยนะคะคือการปิดกั้นแบบนี้หรือว่าประเมินว่าผู้ชุมนุมจะใช้ความรุนแรงเนี่ยมันเราก็ใช้วิธีการสลายการชุมนุมฉีดน้ำหรือเขวี้ยงแก๊สน้ำตาไปก็พวกเราคิดว่ามันเป็นการ กระทำที่มันดูแล้วเกินกว่าเหตุอะค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ก็ได้มีการพูดคุยกับรองผบชน.ไปใช่ไหมคะแล้วก็ ทางรองผบชน.เราก็มีการขออนุญาตนะคะว่าให้หยุดในเรื่องของยุติความรุนแรงก่อนนะคะแล้วก็ หันมาเจรจากันพูดคุยกันนะคะแล้วก็ใช้จริงๆเนี่ยพื้นที่รัฐสภาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะพูดคุยกันด้วยสันติได้นะคะเพื่อที่จะให้ยุติเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงณตอนนี้แต่ว่าทางรองผบชน.เองเนี่ยก็บอกว่าจะขอคุยกับน.1ก่อนนะคะว่าจะสามารถ ให้ทางผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาเกินพื้นที่ 50 เมตรได้หรือไม่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรองผบชนเนี่ยก็เข้าไปเจรจาอยู่นะคะว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้หรือไม่นะคะแต่ว่าทางเรานะคะสมาชิกสภาผู้แทนของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะเราก็ยืนยันอย่างที่พูดไปแล้วหลายครั้งนะคะว่าพื้นที่นี้เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้ามาติดตามแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐสภาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าให้รีบยุติความรุนแรงครั้งนี้นะคะแล้วก็หันมายืนข้างพี่น้องประชาชนหน้าที่ของท่านคือต้องมีหน้าที่ปกป้องพี่น้องประชาชนค่ะ
Contrast มาก Contrast มาก
ท่านรองหัวหน้าเรา พี่นัท
ครับ
หัวหน้าขับเข้าไปเคลียร์ยัง
ก็เดี๋ยวหัวหน้าจะเข้าไปดูในสภาครับก็คือพิธาเมื่อสักครู่ผ่าแก๊สน้ำตามาจากฝั่งนู้นนะครับ
ขับเข้าไป ใช่
ตอนนี้ก็เข้าไปในสภาแล้วก็เดี๋ยวทางพรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าพรรคเองคุณพิธาแล้วก็สสวิโรจน์นะครับจะใช้กลไกสภานะครับคือถ้าทำกันแบบนี้เนาะการพิจารณารัฐธรรมนูญคงไปต่อไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่อยากให้เกิดภาพแบบนั้นไม่ควรมีเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้เงื่อนไขนั้นมาปิดกั้นการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับในฐานะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็คือเราพยายามจะดูทุกมิตินะครับมิติผู้ชุมนุมตำรวจกล้ายืนยันไหมว่าวันนี้ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บ ฝั่งเกียรติกายเป็นนักเรียนอนุบาลนะครับที่เราเรียกร้องขอความรับผิดชอบยืนยันข้อเท็จจริงว่ามีจริงหรือไม่ฝั่งนี้มีผู้บาดเจ็บที่รอการช่วยเหลืออยู่นะครับพวกผมอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่ามีมากน้อยขนาดไหนนะครับมีการให้ข้อมูลเป็นเท็จว่ามีการขว้างแก๊สน้ำตาจากผู้ชุมนุมซึ่งไม่ใช่นะครับคนที่รายงานจากพื้นที่ยืนยันว่าเป็นการขว้างกลับมาแล้วก็ถ้ามันเป็นแบบนี้อีกเราก็จะใช้กลไกสภาที่เราเดินหน้าอยู่ยืนยันว่าเราไม่ต้องการให้มีภาพแบบนี้อีกครับรัฐธรรมนูญอาจสำคัญแต่ไม่สำคัญกับเท่ากับพี่น้องประชาชนชีวิตของคนนะครับผมคิดว่าเราต้องยืนยันหลักการนั้นนะครับก็ขออนุญาตว่าเดี๋ยวเราพรรคเราจะติดตามเรื่องเหล่านี้ทั้งตลอดทั้งคืนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ
กำลังเข้ามานะเติมกำลังเข้ามานะ
ไอ้โรมไปไหนเนี่ยโรมไปไหน
โรมอยู่ระหว่างแนวสองแนวครับ